ครับกูรูเอมมี่ แชลแนล นะครับ จากที่เราไปเที่ยววัดไปทำบุญไปรีวิวร้านอาหารมา วันนี้ก็พบค่ำและอยากนอน ทุกคนก็บอกนอนไหนอาจารย์เอมี่นอนหลายที่เหลือเกิน แต่ที่แน่ๆเนี่ยก็มาที่ชัยนาทชัยนาทอีกแล้วอาจารย์เอมี่ไม่นอนเลยชัยนาทบราบราบ่อยมาก ชัยนาทวันนี้มีที่ใหม่วันนี้นอนเต็นท์วันนี้เป็นเข้าค่ายลูกเสือ นะคะ เป็นแลนด์มาร์คใหม่ของเมืองชัยนาทค่ะ ที่เนรมิตคาเฟ่นะคะ เนรมิตคาเฟ่เนี่ย คือแบบว่าอุ้ยตายแล้ว เจ้าของร้านมาเสิร์ฟเองเลย
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
คือแบบว่าเจ้าของร้านน่ารักมากเลยค่ะเนี่ยพี่ถ่ายพี่เจ้าของร้านหน่อยนี่ คือแบบว่าเนรมิตคาเฟ่แบบว่ามาเองเลยคือแบบว่า
ขออนุญาตนะครับ
มีอารมณ์แบบว่าเนี่ยคืออาหารเย็นนะคะ หมูหมูกระทะของเนรมิตคาเฟ่ คือแบบว่า คืออารมณ์เข้าค่ายลูกเสือแต่แบบว่า เป็นเป็นขั้นแบบว่า expert ข้างในเนี่ย ก็แบบว่าเป็นห้องที่ที่พักมีเตียงสองเตียง มีแอร์มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คืออยากจะบอกว่ามันเลิศมากค่ะ แล้วเขาบอกว่าเนรมิตคาเฟ่ เฮียคะเปิดมานานหรือยังคะ
เปิดถ้าเป็นโซนโซนนี้จะเปิดมาประมาณสามเดือนครับผม
สามเดือนเท่านั้นเนี่ยแต่เขาบอกว่าแขกแน่นทุกวันนะคะ
ครับ
แขกแน่นทุกวันไม่พอนะคะ ตอนนี้เนี่ยแน่นไปถึงแบบหลังสงกรานต์พฤษภาแล้วค่ะ
ครับ
คือแบบว่าอยากจะบอกว่าเนรมิตคาเฟ่เนี่ยไม่ใช่มีดีแค่แบบว่าร้านอาหารกาแฟ ตอนนี้เขายังมีที่พักเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า พูดมานานละ เลิศมากเลยอ่ะ เห็นเปล่า ดูดิ เห็นมาน่านอนมากเลยอ่ะแบบ เหมือนเข้าค่ายลูกเสือเลยแบบสบายมากเลย มีแอร์ด้วยแบบสบายอ่ะ มีที่นอนมีน้องหมีมีอะไรอย่างงี้ด้วยนะ คือแบบ อารมณ์คนมาแคมปิ้งเลยอ่ะนะคะ ก็อยากจะบอกว่า คือ ถ้าอยากมาพักผ่อนดีๆเนี่ยที่ชัยนาทอ่ะมีโรงแรมดีๆเยอะ แต่ที่เนี่ยเป็นแลนด์มาร์คใหม่ล่าสุดควรจะต้องมาลองนะมาลองมาลองมาเลยแบบ มันดีปั๊วเป๊ะปังดังเวอร์มากๆนะคะ ที่เนรมิตคาเฟ่นอกจากว่าที่คุณมาถ่ายรูปมากินอาหารตอนเช้าแล้ว ตอนนี้เนี่ยเขาทำเปิดห้องพักไว้ให้บริการแล้ว อย่าลืมมาใช้บริการถูกและดีมีที่นี่เนรมิตคาเฟ่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวไปดูตอนเช้าว่าเรามีทำอะไรในกิจกรรมของเนรมิตคาเฟ่ที่เรามานอนวันนี้ด้วยนะคะ กด subscribe กด subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับ ช่วงนี้ก็ตื่นเต้นมันมันสวยไงเหมือนเข้าค่ายลูกเสืออีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณจะไม่พลาดการติดตามจากเรากูรูเอมี่ แชลแนลนะครับ กูรูเอมมี่นะครับ ก็เรียกว่าขออรุณสวัสดิ์เช้านี้นะครับ สุขดีๆ สุขแบบนี้ที่นี่นะครับ เนรมิตคาเฟ่นะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับ วันนี้ก็แบบอากาศบ้านๆเมื่อคืนมาถึงแบบว่ากลางคืนไง ก็เลยไม่ได้แบบมองเห็นว่าทิวทัศน์เขาเป็นยังไง วันนี้เป็นเช้าวันพระด้วย เดี๋ยวจะมีกิจกรรมใส่บาตรนะคะ ที่เนรมิตคาเฟ่เนี่ยเขาจัดสรรหากิจกรรมดีๆ เพื่อความสุข ความสนุก ความผ่อนคลาย แล้วก็ที่สำคัญก็ยังมีกิจกรรมบุญด้วยณสถานที่แห่งนี้นะคะ ก็เดี๋ยวทานอาหารเสร็จก็เดี๋ยวสักแปดโมงเช้าเนี่ยก็จะมีพระมารับการใส่บาตรนะคะ ที่นี่ครบครันค่ะ ทุกเรื่องแห่งความสุขนะเนรมิตคาเฟ่ เนรมิตจริงๆ อาหารที่นี่ก็น่ารักมากเลย เขาใส่เป็นปิ่นโตเนี่ยเป็นข้าวต้ม นะคะ มีไข่ดาวไส้กรอกนะคะ มีขนมปังนะคะ แล้วก็มีผลไม้ให้เราทานด้วย แล้วก็จะมีเครื่องดื่มอย่างละแก้ว อาจารย์วิก็เลยสั่งน้ำส้มไง ขอชีวิตนี้เป็นพระเอกนางเอกอะไรอย่างเงี้ยนะ คือเนรมิตคาเฟ่เนี่ยดูดิ บรรยากาศเนี่ยข้างหลังก็จะเป็นภูเขาอะ บรรยากาศดีมากเลยอะ แล้วก็จะมีชายทุ่งนาเนี่ยล้อมรอบเนรมิตคาเฟ่เลย คือถ้าใครมาจังหวัดชัยนาทเนี่ยห้ามพลาดนะครับ เพราะว่าถ้าคุณพลาดเนี่ย ตอนเช้าๆเงี้ย ถ้าคุณตื่นสายคุณก็จะไม่ได้เห็นบรรยากาศเช้าๆเนี่ย แล้วก็รอบรอบที่กระโจมพักของอาจารย์เอมี่ ในกระโจมก็จะเป็นห้องแอร์นะคะ ก็รอบๆกระโจมเนี่ยก็จะมีปลูกใบกะเพรา ปลูกตะไคร้ ปลูกแบบพืชผักสวนครัวน่ะ น่ารัก กะเพราที่นี่งามมากเลย อยากเอาไปแบบผัดกะเพราที่บ้าน ทำไมกะเพราที่บ้านเรามันไม่โตอย่างงี้ก็ไม่รู้ในกรุงเทพแบบว่าดินอาจจะไม่ดีมลภาวะอาจจะไม่ได้นะไม่ถึงนะคะ ก็คืออยากจะบอกว่า ตอนเช้าเนี่ย แบบว่าโอเคมากเลยเมื่อคืนน่ะมืดตื้อๆไงมองไม่เห็นห้องน้ำเพราะว่าห้องน้ำเป็นชายทุ่งเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำเนี่ย ห้องน้ำแบบสวยมากเลยข้างหลัง เนี่ยดูสิแบบเป็นเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ สวยมาก แบบ outdoor มาก คือแบบว่า บรรยากาศแบบว่า outdoor มาก แล้วก็เวลาเราจะอาบน้ำก็ลูดมูลี่ลงมานะคะ แล้วก็มีบาสนะ อ่างอาบน้ำเนาะ ก็คือแบบว่า แบบถ้าจะแช่อ่างเนี่ย ที่เนรมิตเขาก็จะมีเอ่อฟองไว้ให้แช่ด้วยนะคะ <laughs> อาจารย์มี่ไม่ได้แช่ไง เพราะว่าเมื่อคืนเหนื่อยมาก แต่ว่าถ้าใครชอบแช่อ่างที่เนี่ยไม่ควรพลาดนะคะ ที่จะมาเนรมิตคาเฟ่นะคะ คืออยากจะบอกว่า อาหารที่นี่ดี ที่พักโอเค คือแบบเป็นที่พักแบบว่าเล็กๆ น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยกิจกรรมแห่ง เอ่อสันทนาการการธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยครบครันนะคะที่นี่ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมใส่บาตรกันนะครับ ครับก็หลังจากที่เราทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันพระนะฮะที่เนรมิตคาเฟ่เนี่ยเขาก็จะนิมนต์พระมาทุกๆวันเสาร์อาทิตย์นะฮะที่แขกเต็มแล้วก็วันนี้พอดีตรงกับวันพระนะฮะก็ท่านผู้ประกอบการนะคะเจ๊กับเฮียเขาก็ เออวันนี้วันพระพอดีก็เลยอ่ะทำบุญกันซะหน่อย สนนราคาชุดเล็กนะคะห้าสิบห้าบาทนะคะชุดใหญ่ก็จะเป็นแปดสิบแปดบาทคืออยากจะบอกว่า พระที่นี่เนี่ย คือพอบิณฑบาตเสร็จท่านก็จะนำไปแจกจ่ายให้กับชุมชนที่แบบว่าคนที่เขาขาดโอกาสที่ขาดของกินของใช้อะไรประมาณนี้นะคะได้บุญสองต่อเลยนะทำทานกับพระสงฆ์ด้วยแล้วก็ทำทานกับผู้ยากไร้ด้วยเนรมิตคาเฟ่เนี่ยจัดเต็มเดี๋ยวเรามาทำบุญร่วมกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับติดตาม Subscribe นะครับในช่องของกูรูเอมมี่ Channel นะครับหรือใน Facebook นะครับพิมพ์คำว่าเอมมี่เทพนิมิตนะครับโหระเวสศรีธนนชัยหรือ I ทับ I T H A B B นะครับ T O N G N U E A S U K สุขนะครับก็จะสามารถติดตามกูรูเอมมี่ได้นะครับเรื่องเที่ยวเรื่องกินนะครับเรื่องการไหว้สายมูต่างๆนะครับมีครบจบที่เราครับ